สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย ตอนนี้อยู่ในตัวเมืองนะครับผม
ที่
วันนี้เราจะมารับน้อนๆนะครับผม <laughs> เราจะมารับน้องกลับบ้านไปหนึ่งตัวไปไปกันเลย ตอนนี้สาวๆก็เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับผม กลัวน้องเหงา เราอยู่กันที่ร้านเพ็ทเวิร์นะครับผม อ่าเข้าไปดูเข้าไปดูเข้าไปดู มาดูชูก้า
มันก่อนจองมันเนี่ยเหรอ
มัดจำไว้
อ๋อมาทำมาใช่ไหม
พูดอะไร
ทั้งนั้นอ่ะ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจมันหลุด
ตัวผู้นะ
อ๋อนี่ไง เจอแล้วทุกคน
ถึงหมดเลย
เอาเอาเหรอ อันนี้ อันนี้ นี่เจ็ดเอาห้าสิบ ตอนนี้เหลือสองตัวนะคะ
โอ
ห้าสิบกั้บสิบบาท นี้เหลือตัวเท่าไหร่
โอ้ยน้องครู
ตัวผู้ทั้งสองเลย
ใช่ค่ะกรงนี้จะตัวผู้ทั้งสอง
สีบาง
นี่จะตัวโตกว่าหน่อย
อืมบอบอครับ
ตัวเมียมีคนเอาไปแล้วเหรอ
ครับแต่แบบบอกตัวให้ลูกค้าอะไรเงี้ย
ตัวเมียเหลือหนึ่งตัวค่ะตอนนี้
ไปอยู่ด้วยกันนะ
<laughs> ตอนนี้ได้น้องมาแล้ว
อ๋อได้
ฮะ
ตอนนี้น้องเหลือสองตัว
เอาอยากเกาะบ้าง แล้วก็แล้วก็ห้ามตกนะโอ้ยมันฉี่เหรอ
ได้แก๊สเลยดีกว่า
มัน
หรือว่า
มีฉี่มีอือใส่มา
ว้าย คุณแม่โดนฉี่
<laughs> อ๋อเขารู้ว่าคนนี้จะเป็นเจ้าของไง ใช่ไหม
นี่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 ทุกคนทุกคน
<laughs>
โดนฉี่โดนฉี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาเอาพี่หมวย อ๋อ ไปไหนจ้าคนสวยเอาไปไหนจ้าสุดหล่อ
คงคงต้องเอาตัวนี้แล้วล่ะ
สุดหล่อ
ใช่ไหม
เฮ้ยอยากกินผมไม่ได้ เอ้า ช่วยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาลงให้ไหม
ตัวนี้มันจะทำรังบน
อ้า
เออเออเออ
หัว
อย่านะลูก
เออขวดหน้ามันเลยขวดหน้ามันเลยขวดหน้ามันเลยมันชอบอ่อยผู้ชายขวดหน้ามันเลย
โมชิ
หมาปลอมลูก พี่หมวยยืนดู หมาทำไมมันไม่ดิ้นหมาปลอม
ไหนล่ะแล้วของเรามีไหนอะ
โอ้ยหนูแกสบี้ แกสบี้แกสบี้แกสบี้ไปอยู่กับเราไหม ข้างล่างก็มีแกสบี้เหมือนกันข้างล่างก็มี โอ้กระต่ายเต็มเลยอะ Lion head ข้างล่างนี่กระต่ายแคะ กระต่ายแคะทำไมตัวมันใหญ่จังอะ อันนี้มีหนูตะเภากับหนูขวัญ เอ้ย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 หัวเหมือนสิงโตเลยตัวนี้ ตัวนี้เป็นสิงโตเลย ตัวนี้เหมือนสิงโต เบลอเบลอเบลอ ตัวนั้นนั่นเหมือนสิงโตเลยตัวนั้น ไอ้ตัวนี้เล่นลูกบอล อันนี้พันธุ์มินิเล็ก โอ้ยอันนี้กระต่ายไทย
จ่ายให้
กระต่ายไทย
จ่ายให้เหรอ
นี่ไงพี่หมวยกระต่ายไทย อร่อยนะ เนี่ย เอาไปต้มยำอร่อย กินไหม
ไม่ สงสารมันเนี่ย
อ๋อมีเม่น มีเม่นด้วยทุกคน
ไหนเมี่ยง
นี่ไงเม่นขนมันแหลมๆเลย
ใช่ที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 ่อู่ค่ะ
โอ้ นั่นแหละที่พี่อู๋เล่นอ่ะ
ที่อู่
หนูแฮมสเตอร์ normal หมวย หนู หนูน้อย
ไหน
นะ
แม่
หนูแฮมสเตอร์ไว้เพิ่ม หมวย มันนอนหลับว่ามันตายอ่องเลย
มันไม่ตายนะ
ไปล้างมือนะเดี๋ยวพี่เดินไปดูตัวนั้นเลย
หืม <laughs> นี่อะไรเนี่ย ใจแอนไทยยุโรปหนูเหมือนกัน โอ้ นอนสบายจังเลยเจ้า โอ้ อ๋อนี่ฮิปโปแคะโอ้สามพันกว่าบาท
ได้ประมาณสองช้อนเล็กๆที่เขาเอาไว้ตักน้ำตาลใส่กาแฟครับประมาณนั้นนะครับ
เลอเลอดูหน้ามันนะ นี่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 มีกระรอกจิ๋วด้วย โอ้ตัวเจ็ดร้อยห้าสิบน้องอยู่ข้างในน่ะเหรอ เห็นไหมเห็นไหม
อยู่ใน
เห็นไหมทุกคน
เห็นแล้ว
อันนี้กบนะครับผม กบฮอนฟ็อกสีเหลือง โอ้หันหลังให้ด้วย ปอบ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  โอ้ตอนนี้สาวๆก็กำลังเพลิดเพลินกับการถ่ายรูปนะครับผม เดี๋ยวเราไป ดูเจ้าบราวนี่ชูการ์ของเราดีกว่า
อ่า
สมน้ำหน้า
ก่อนก่อนผมก่อนนั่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 น
ได้แล้ว
อ๋ออันนี้ลูกสาว ใช่ไหม
อ้าวอันนี้ไม่ใช่เหรอ
อ้าวพี่หญิงโดนขู่ทุกคน
อะไร
เดี๋ยวก่อนลูกลูกอยู่เฉยๆพี่หมออยู่เฉยๆนี่ลูก
จับหน่อยไม่ได้หรอ
มา
เจ็บจัง
เจ็บจัง น้ำตาจะไหลแล้ว
มีเล็บด้วยอ่ะ
มีเล็บด้วยอะอ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูก
ไม่ จะไม่ไหวแล้ว
อ๋ออ๋อ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเจ็บเจ็บเจ็บ
พี่หมวยพี่หมวยพี่หมวย
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วลงมา
อันนี้ตัวผู้ตัวเมีย
ติดเสื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอา
นี่ตัวเมียไม่ใช่เหรออ้วนกว่าตัวผู้เนี่ย
อ่า
อ่าอันนั้นตัวเมียครับ
ตัวเมีย
อืม
นี่ตัวผู้
เอาใส่ในกรงไปเลยไหมคะ
อาศัยในกรงก็ได้ค่ะ
เขาเอาใส่กรงเลยก็ได้
อ่า
โอเควันนี้เรามารับ
พ่อเราจะเอาน้องไว้ไหนอ่ะ
เว้ย
เราบอกว่าเรามารับหนึ่งตัวตอนนี้เราได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นสองตัว <laughs> เอาตัวผู้กับตัวเมียไปเลย ชื่ออะไรดี
ชื่อ
อะไรบราวนี่กับจีโน่คนละเรื่องเลย
ไม่ใช่บรูโน่
อ
บรูโน่
ชื่อน้องคุกกี้นะแต่
บอใบไม้
อ๋อ
น้องคุกกี้
บรูโน่กับป็อกบา โอเค
ว่าไป
น้ำเยี่ยวใส่ผมอ่ะ
<laughs> ไปเอาน้องใส่กรงก่อนลูกแล้วไปเล่นที่บ้านไป
เล่นต่อที่บ้าน
ไป
ไปเดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านเนาะ โอ้โหมาแล้ว <laughs> เสียตังค์อีกแล้วไปไปให้คุณย่าดูเลย
อ่ะลูกอ่ะ
หนูอยากถือบ้าน
ก็ให้ถือเมื่อกี้หนูไม่ถือหิ้วตรงนี้
หมวยไม่เอาถือตรงนี้หมวย
หวย
อ๋อ ตอนนี้แย่งกันถือ
ถ้าไม่มันตกนะ
ขอดำขอดำบ๊ายบายโอ้โหคุณนาย นี่นะครับร้านก็จะอยู่ตรงข้ามกับหน้าโรงเรียนวัฒโนไทยนะครับผม อยู่ตรงยูเทิร์นเลยยูเทิร์นมาปุ๊บมีจอดเลยนะครับผม ชื่อร้านว่าร้าน petworld chiang mai นะครับผม ก็จะมีโซนขายสัตว์เต็มนะครับผมประมาณสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบร้านตรงนี้นะครับผม แต่เราเลือกที่จะมาร้านเพ็ทเวิลด์นะครับผมก็มาหาเลือกจับจ่ายซื้อ สัตว์เลี้ยงกันได้นะครับผม
มาเล่นน่ะ
มาถึงบ้านก็ขู่ใหญ่เลย เงินน้อง
อืม
น้อง
พี่พี่พี่หมวยกอดคอพี่ถุงเงินหน่อย
ถุงเงินอยากเล่นกับน้อง
มาเล่นบอลน่ะ มันเล่นลูกบอลอยู่
อาจจะเข้าบ้านละ
เข้าบ้านแล้วเหรอ
เข้าบ้านไปแล้วหนึ่งตัว เอ้า มันเล่นกับอะไรนะ
เล่นลูกบอล
โอ้ย <laughs> มัน ขู่ลูกบอล
เออ
เฮ้ย
เล่นลูกบอล
บ้าหรือเปล่า นั่น
เขาบอกว่าเลี้ยง
โอเคตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะทุกคน เราได้มาสองตัว
เลี้ยงจนขึ้น
อันนี้ตัวเมียนะครับผมกำลังป้อนอยู่น้องหิว
อืม
ตัวเมียชื่อ
บราวนี่
บราวนี่
ตัวเมียชื่อบราวนี่นะครับผม
แม่อยากนอน
ส่วนตัวผู้
แม่อยากไป
รู้ไหมอยู่ไหนตอนเนี้ย
อยู่ในบ้าน
อยู่นี่ <laughs> ภาพเบอร์ไหมพี่หญิง <laughs> อยู่บนหัวผมนี่ ตัวผู้ชื่ออ้อยนะน้องขู่น้องยังไม่ชินนะครับตัวผู้ชื่อเจฟฟี่นะครับผมขออนุญาตมาดามนะช่วงนี้ผมติด ช่วงนี้ผมติดมาดาม มาดามเจฟฟี่เลยมาตั้งเป็นชูก้าเลยนะชูก้าตัวผู้เจฟฟี่
โอ้ยหัวด้านอ่ะ
มาดามเมืองทองไปดูกันได้นะครับทุกคน
อย่าดึงอย่าดึงปล่อยมือปล่อยมือ
อ่ะเดี๋ยวดูคุณแม่กับคุณลูกๆป้อนอาหารน้องก่อน
อืม
ไปแล้ว ไปแล้ว
ตัวเนี้ย
โอ้ย
ไปแล้ว
มาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
น้อง
มา
พ่ออะไรติดหัวพ่อน่ะ
ขี้มันนะกะ
ขึ้นมาเองแล้วมากินข้าวก่อน
เออ
มันไปไหนแล้ว
มาแล้ว
อยู่ข้างหลังแม่
ไม่ใช่หมายถึงของพี่อะไปไหนแล้วไปข้างหลัง
อยู่ข้างหลัง
ไปไหนแล้ว
อยู่หลังนี่หญิง
อ่ะ
มานี่
ไปตอนนี้เจฟฟี่กำลังกินอาหารนะครับ
ไปไหนแล้วอะ
มันอยู่ที่พระพรหม ว้าวแล้วมันจะไปไหนเฮ้ย
น้องเจฟฟี่น้องอายุหนึ่งเดือน
มันจะไปบ้าน
ตาโตมาก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ได้
น้อง
ทำไปใน
กินไป
ไม่
ป่านะ
แล้วเบไป
ได้ไม่ได้
น้องทำไปในป่า
มันดื้ออะมันจะปีนออกหน้าต่างแล้วเนี่ย
ตอนนั้น
มันจะ
ใส่กรง
มันยังไม่
อ่อน
เหรอลูก
คุ้นมันยังไม่คุ้น
เอามันเข้ากรงไป หนูจะไปไหนหนูจะไปไหนไม่ได้นะ เอาหมวยคอยดูมันเอาหมวยอย่าให้มันไป
ให้ดูแลมัน
ไต่ลงหนังอีกแล้ว
ดูแลมัน
อ่ะอ่ะนี่นี่นี่
มันมัน
นี่ก็เป็นอาหารของชูก้านะครับผมซื้อที่ร้านมา
ระวังจุดนั้นด้วยนะพี่หญิง ดูนั้นน่ะ
ไม่น่า
ก็ฝากด้วยนะครับผม petworld chiang mai
มันตายไปเลยแล้ว
<laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องประมาณนี้เนาะ คลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะ
ไม่หนูตายไปเลยไม่ได้นะ
อัปเดตน้องๆให้ดูเรื่อยๆนะครับ
ไปไหนไป
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ yaanun channel ด้วย
มันจะไปไหน พี่หนูอยากนอนบ้างอ่ะ
วันนี้ลาไปละ โอเคบ๊ายบาย
โอ้ขอโทษขอโทษ น้องยังได้ไปไหนอยู่ตรงนี้อยู่ เราไม่ไปใช่ไหม ไปข้างหลังแล้ว
อย่าให้มันตกลงไปนะแล้วก็อย่าให้มันปีนออกหน้าต่าง
ยังไงอีก เดินไปเดินไปเดินไป เดินไปทำอะไร น้องไปไหน น้องอยู่ไหนอ๋ออยู่นั่นเอง